ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมสิปลูกต้นไม้ใส่ไฮ่นา ไฮ่นาก็หว่านข้าวเลยล่ะ แต่ว่าผมสิปลูกใส่ โอ้ ผมสิเฮ็ดทุ่งนาของผมนี่ เฮ็ดให้ป่าไม้หลายที่สุด ต้นไม้หลายที่สุด พวกต้นไม้ยืนต้น ไม้เนี่ยแข็งนะครับ เนี่ยพื้นที่ผมสิปลูกก็คือนาไฮ่นี่ ก็พื้นที่นาทั้งหมดมัน 20 ไร่ พู้นครับ ไกลครับ ฮอดเถียงหลังน้อยๆ พู้น นี่ฮอดพู้นแล้วครับ ประมาณ 20 ไร่ ส่วนกันแท้ผมก็สิปลูกต้นไม้ให้มันหลายที่สุดคือกัน ต้นดู่ ต้นยูง ต้นยาง ต้นแดง ต้นจิก ต้นซาด ต้นกุง <coughs> ต้นบก ต้นพอก นี่เมล็ดพันธุ์ ผมเก็บมานะ ป่านะครับ คัดมาส่วนหนึ่ง ม่วงก็มี ต้นยาง นี่ให้นี่ผมสิเฮ็ดเป็นป่านะครับ พอดี บ่มีน้ำ ช่วงนี้ฝนบ่ตก มันก็เหมาะพอดีสิปลูกสิฝังเมล็ดพืชเนี่ย พอดี มันบ่ขังน้ำ ก็สิเหมาะสำหรับการฝังเมล็ดพืช ฝนตกมามันก็สิน่าจะเกิดนะครับ นี่ให้ผมสิปลูกเต็มหมดเลยนี่ นี่บริเวณหนอง คูหนองผมก็สิปลูกอ้อมเต็มหมดเลย นี่ครับ ผมคิดว่ามันจั่งใดมันก็เกิด บ่ต้องลงลึกครับ นี่ ครับ เกาะซ้ำนี่ แดดฮ้อนอยู่ บ่ได้ลงบาดนี้ กบ แบบนี้ ผมสิเฮ็ดเป็นป่าหมดเลยหม่องนี้ เมล็ดต้นไม้เมล็ดพืชนะครับ หาตามป่าเลย ผมหาเอาในเอาเม็ดมันมาปลูกเอา ผมคิดว่าวิธีนี้มันน่าจะเกิด เล่นไฮ่นาเลย ต้นไม้พวกไม้เนี่ยแข็ง โอ้ย ลิ้นก็แข็ง นี่ครับ ขุดซ้ำนี่แหละ บ่ต้องเอาลงลึก ต้นบกป่าก็มีเด้ จอบลงหม่องใดก็ขุดหม่องหั้นละ มีต้นไม้หลายที่สุด เพราะว่าซุมื้อฮ้อน ฮ้อนคัก คนก็มีแต่ตัดมาปลูกทดแทน ข้าวนี่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อนี่ เกี่ยวได้อยู่ครับ พอดี 2-3 เดือน ก็สิพอดีฮะ บ่ได้สูงปานใด บ่ได้เคียงปานใด เวลาเกี่ยวข้าว แบบนี้เลยง่ายๆ บ่ต้องไปเพาะ บ่ต้องไปเพาะใส่ถุงใส่หยัง แบบนี้เลย ผมว่ามันก็คล้ายๆ กันนะ ผมบ่ฝังลึกเด้ ผมเฮ็ดนา ผมเป็นป่าไม้หม่องหนึ่งเด้ เป็นโคกน้อยโคกหนึ่งเด้ ไปแล้ว ปลูกไทยระบาด <coughs>
มักธรรมชาตินะครับ
กับรักเด็ก นี่เถียงผมนี่ เพิ่งเฮ็ด
เพิ่งเฮ็ดแล้ว
ถ้าบ่เฮ็ดแล้วมันเหลือสองหลัง ที่ประมาณนี้นะครับ สิปลูกให้เต็มหมดเลย เนี่ย ผมให้เบิ่งนี่ บริเวณเขียวๆ ฮอดพู้นไกลๆ แม่นหมดเลย ฝั่งนี้ก็เป็นป่ามัน แล้วฝั่งนี้เป็นไฮ่นานะครับ ปลูกป่าไม้เลย เฮ็ดเต็มหมดเลยครับ <coughs> ผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เวลาผมปลูก แล้วก็ระยะเวลาที่ผ่านไปปีหนึ่งนะ มันสิเป็นจั่งใด ติดตามเบิ่งครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ